นี้หลายพื้นที่ฝนตกนี่อสมทเราหึ่มๆมาแล้วนะคะเสียงฟ้าร้องมาแล้วแล้วก็บางพื้นที่อย่างฉะเชิงเทราเนี่ยมีภาพนาทีที่ลูกเห็บถล่มลงมา
โอ้โฮมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โฮ
แล้วก็ทำเอาร้านเฟอร์นิเจอร์หลังคาปลิวค่ะไม่พอหลังข้างๆเนี่ยบอกแรงลมพัดเอาเสาไฟฟ้า
โอ้โฮโอ้โฮ
สามต้นอู้ยคุณดีม
โอ้โฮ โอ้โฮ คุณผู้ชมคุณหน่อยแน่
นี่ปลิวไปเหมือนเป็นแบบ
ลมแรงมาก
ข้างในก็คือเปียกเละเทะเลยนะคะนี่คลิปวงจรปิดของเทศบาลตำบลบางวัวค่ะช่วงเย็นวานนี้เลยโอ้
น่ากลัวมาก ครับ โอ้โฮ น่ากลัวจริง ๆ
แรงจริงๆค่ะซึ่งเป็นปากทางเข้าตลาดบางวัวในจังหวัดฉะเชิงเทราก็จะเห็นว่าพายุลูกเห็บเนี่ยถล่มอย่างแรงเลยนะคะทำให้ร้านเฟอร์นิเจอร์ของนายพนาสุภาพอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วก็ของนางสาวรจนาก็อยู่ตั้งข้างเทศบาลนี่แหละ
อื้อฮือ โอ้โฮ
รุนแรงนะคะแล้วก็ยังไม่พอร้านข้างๆเนี่ยค่ะคือลมเนี่ยพัดของที่วางขายกระจายเต็มถนนไม่พอแรงลมยังทำให้เสาไฟสามต้น
ครับ
หักขวางถนน โอ้โหนี่ค่ะก็ยังดีว่าตอนนั้นไม่มีรถสัญจรไปมาจึงทำให้ไม่ได้โดนรถคันอื่นนะคะก็ขายเฟอร์นิเจอร์ของก็เสียหายกันไปเยอะเลย
โอ้โฮ ดูสิครับ โอ้ น่ากลัวจริง ๆ นะ
ใช่ค่ะ สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยก็เล่าให้ฟังนาทีชีวิตบอกว่าตอนที่ลมเนี่ยพัดมาไม่คิดว่าจะมารุนแรงขนาดนี้นาทีแรกที่คิดช่วยลูกก่อนเลยค่ะ
หมดเลยอะค่ะ เพราะว่ามัน
ครับ
มีอยู่สองคนอยู่ในร้านพอ
มีฝนเข้ามาด้วยอะค่ะ
งงไหม
พัดถล่มลงมาก็โชคดีไม่มีใครเป็นอะไรแต่ว่าหลังจากนั้นโหจะเปิดขายของยังไงอ่ะของเสียหายหมดแล้วนะคะ
งงไหมเคยเคยเห็นอย่างนี้ไหม
อืม
ฟังเสียงเจ้าของร้านค่ะ
สามสามนิ้วอันนี้เมทัลชีพอะ ฟังเลยผมอยู่นี่สิบสี่ปี
รับรับไม่
ครั้งแรก
จนผมงอกจนผมอยู่บ้านนอก
ได้
สังกะสีแค่ตอกตะปูแค่สามสามนิ้ว อันนี้เมทัลชีพอะ เออผมไม่รู้จะพูดยังไงว่ามัน
ไม่ ตอนมาเราอยู่ไหน
ตอนมาก็อยู่หน้าร้านครับ
เราเห็นไหม
อู้ผมไม่อยากจะพูดถึงว่าแต่ผมเข้าใจว่าสัจธรรมแต่ว่าคือเน้นลูกสาวอะคือดันเนี่ยถามเด็กได้แบบผมเอาลูกเข้าไปข้างในอะ
ตัวเล็ก ให้ตัวเล็กเข้าไปข้างใน
แล้วไอ้น้องว่า
ดีเขาไม่ทับตัวเล็ก
ดีนะไอ้น้องร้านเครื่องเสียงเขาช่วยว่าไปไปนอนขณะผมก็วิ่งมาลูกสาวฝั่งนี้แล้ววิ่งอ้อมร้านมาหาลูกสาวคนเล็กไม่เจอไง
ตกใจ
นี่แหละปัญหานะแต่ว่า
โอ้ แต่ลมมันมาวูบวูบ
เราพอเข้าใจเราโตมาไงแต่ไม่ได้ว่า
เขาบอกว่าหนูทำอะไรไม่ถูกเลยแม่เขายืนแบบ ยืนแบบ
ก็ไม่คิดว่าจะ
ใช่ค่ะเขาหน้าซีดเขาแบบกลัวมากเลยอะค่ะ